เจ้าทำได้ดีมาก โจนาธาน ข้าต้องขอบใจเจ้าที่ช่วยพวกเราเอาไว้
I แค่ทำหน้าที่ของ I แต่ I ยังต้องช่วยส้มจีนกลับบ้าน you มีแผนยังไง
ยังจำมอมแมม หมาแก่ที่เคยเป็นหมาตำรวจตัวนั้นได้ไหม พวกภาคีเหมียวจรบอกว่ามีมนุษย์ตามหาแมวส้มอยู่ทางตะวันออก ถ้าไปทางนั้น ก็จะได้เบาะแสเพิ่มเติมแล้วถ้าได้มอมแมมช่วยสะกดรอย ก็จะยิ่งมีโอกาสมากขึ้น ที่ส้มจีนจะได้เจอเจ้าของ
โอ้ ชีเคยเก่งเรื่องตามรอยกลิ่นมาก่อนชีอาจช่วยส้มจีนได้ you ฉลาดจริงๆ
แมวจรหลายตัวเริ่มตื่นนอนรวมถึงส้มจีนกับโชคก็เช่นกัน
ฉันได้ยินที่คุณทองคุยกับโจแล้ว แล้วทำยังไงกันต่อดี
I รู้จักบ้านมอมแมม เดี๋ยว I พาไป
เราจะตั้งหน่วยย่อยสี่ตัว โจ นายจมูกดีและแข็งแรงนายเป็นตัวแท้งคอยเดินนำ ส้มจีนเป็นตัวที่สองเผื่อมองเห็นอะไรที่คุ้นเคยให้รีบบอกโจไปดมกลิ่นเลย ฉันจะทำหน้าที่เป็นมันสมองของทีม ส่วนโชคให้เดินปิดท้ายระวังหากถูกจู่โจม
รับทราบ พร้อมจะลุยละมานานแล้ว
ทั้งสี่ตัวเดินมาเรื่อยๆ ผ่านไปหลายชั่วโมง ก็มาถึงบ้านสวนแห่งหนึ่ง มีหมาตำรวจตัวหนึ่งนั่งอยู่
Hello after you มอมแมม where are you?
มีธุระอะไรล่ะ พ่อจ่าฝูง
นี่เพื่อน I ส้มจีนเขาหลงกับเจ้าของเลยมาขอให้ you ช่วยดมกลิ่นเจ้าของให้หน่อย
มีกลิ่นมนุษย์นะ แต่กลิ่นที่ชัดเจนกว่ากลับเป็นกลิ่นสาบหมาที่ไม่ใช่โจนะ กลิ่นแบบนี้น่าจะเป็นหมาพันธุ์เล็ก
น่าจะเป็นกลิ่นบาร์บี้น่ะ หมาที่บ้านเดียวกันกับฉันตอนเด็กๆ ฉันเคยนอนดูดนมเขาด้วยแต่เขาตายไปแล้วนะ
เขาอยู่ใกล้ๆพวกเรานี่แหละ ส้มจีน
ล่ำลือกันว่าพวกหมาสามารถติดต่อกับวิญญาณที่กลับดาวหมาไปแล้วได้ หรือว่าเป็นเรื่องจริง
ก็จริงนะสิ อย่าว่าแต่ดาวหมาเลย ดาวแมวหรือวิญญาณคนพวกเราก็ได้กลิ่น ใช่ไหมโจ
Yes พอ you พูดขึ้นมา I เลยลองตั้งใจดม มีกลิ่นจริงๆด้วย กลิ่นแบบนี้ตามส้มจีนมาตลอดเลย
คืนนี้ฉันจะลองคุยกับเจ้าของกลิ่นดู ถ้าเขามาให้เราได้เจอนะ อาจจะได้เบาะแสเพิ่มเติม
งั้น I กลับก่อน เดี๋ยวเจ้าของบ้าน I จะร้องไห้คิดถึง I I ฝากส้มจีนด้วย
ไปเถิด เดี๋ยวพวกเราทางนี้ จะช่วยส้มจีนเอง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป
อดไม่ได้จริงๆ I เจอกองขยะไม่ได้เลย I ขอใส่เดี่ยวหน่อยค่อยกลับบ้าน